สวัสดีตอนเย็นครับผม เย็นนี้ผมมาหาซื้อเมล็ดผักหวานป่าของคุณตาสมดิน นะครับผม นะแต่ว่าคุณตาสมดินไม่ได้มาด้วย เพราะว่าคุณตาสมดินเป็นงูสวัสด์อันนี้น้องชายคุณตาสมดินเลยมาปีนให้นะเดี๋ยวผมจะปีนตามขึ้นไปดู นะครับผม เพื่อนฝากซื้อ นะเมล็ดผักหวานป่า นะก็เลยข้ามมาหาคุณตาสมดินใหม่วันนี้ มาเจอน้องชายคุณตาสมดิน นะฮะ ต้นนี้ ต้นใหญ่มากกี่สิบปีแล้วคุณตา
โอ้มันบ่มันสิเป็นร้อยหรอบ่
<laughs> คุณตาว่าเป็นรอยต้นประมาณโคนต้นประมาณ1 โอบ อันนี้คุณตากำลังปีนเห็นไหมบนต้นอ่ะ ต้นใหญ่มากแล้วก็ ลูกเยอะมากนะครับผม นะฮะ ต้นนี้เนี่ยคุณตาเก็บขายไป ถึงหมื่นได้ยังปีนี้ต้นเนี้ย
อาจจะถึงแล้ว
<laughs> คุณตาบอกว่าต้นนี้ขายเมล็ดได้อาจจะถึงหมื่นแล้วปีนี้ นะครับผมนะ
ยังบ่ทันเคิงเด้
คุณตาว่ายังไม่ได้ครึ่งต้นเลยนะ ดูดินะฮะ เต็มต้นเลย นะครับผมนะ วันนี้เพื่อนที่ สุราษฎร์นะฮะ อยากจะได้ผมก็เลยมาซื้อเนี่ยคุณตาเก็บได้เป็นตะกร้าเลยนะ นะครับผม อันนี้คือเมล็ดผักหวานป่านะฮะ เป็นใบใหญ่ใบใหญ่แล้วก็แต่ว่าจะเป็นยอด เขียวหรือยอดขาวนะไม่ใช่ยอดเหลืองนะครับผม นะฮะ อันนี้เป็นต้นนี้เป็นต้นเก่าแก่ดั้งเดิม กับคุณตาเนี่ยอันไหนอายุมากกว่ากันกับ
โอ้ยของกกผักหวานนี่ละ
ต้นนี้ อ๋อคุณตาว่าผักหวานต้นนี้อายุมากกว่าคุณตา นะฮะ เติบโตมาก็มีผักหวานแล้วคุณตาอายุเท่าไหร่ปีนี้
73
73นะคุณตาอายุ73นะผักหวานป่าต้นนี้เป็นรุ่นพี่คุณตาอีกนะครับ <laughs> ก็นับอายุเองเอาเท่าไหร่ นะครับผม นะฮะ มี ทั้งมดแดงด้วยมดแดงก็เยอะนะครับผม ผมจะลงแล้วนะฮะ ต้นโคนต้นใหญ่มากกว่า1 โอบนะครับผม โอบไม่รอบนะฮะ ก็ใครจะซื้อก็แวะมาที่ สวนคุณตาสมดิน บ้านหนองไหลอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับผมตอนนี้ขายถูกแล้วนะครับเมล็ดนั้น1 บาท ผมมาซื้อครั้งแรกนะเมล็ดละ2 บาทตอนนี้ลดเหลือบาทเดียวแล้ว <laughs> เพราะว่ามันมีเยอะครับผมสวัสดีครับ
ตายอีกแล้ว ตายหมดแล้ว หมดแทนเด้อตายหมดเลย ตายหมดเลย